อีกหนึ่งหน่วยงานนะครับในพื้นที่ชายแดนใต้ ศอ บอ ตอเขารวมพลังประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการคอร์รัปชันครับ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือโอกาสเดือนธันวาคมประกาศเจตนารมณ์วันต่อต้านคอร์รัปชันสากลภายใต้กิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เก้า ธันวาคม คน ศอ บอ ตอรวมพลังต่อต้านคอร์รัปชันไม่ทำไม่ทนไม่เฉยต่อการคอร์รัปชันโดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการ ศอ บอ ตอนำข้าราชการพนักงานราชการเจ้าหน้าที่ ศอ บอ ตอร่วมประกาศเจตนารมณ์โดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์สร้างจิตสำนึกประกาศเจตจำนงร่วมกับร่วมกับเจ้าหน้าที่ ศอ บอ ตอแสดงจุดยืนต่อการต่อต้านการทุจริตพร้อมปลุกกระแสสังคมไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบครับ
โดยเลขาธิการศอ บอ ตอค่ะก็ได้นำกล่าวประกาศเจตนารมณ์ความว่าจะปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรมไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดทั้งในขณะทั้งในขณะก่อนและหลังจากการปฏิบัติหน้าที่พร้อมทั้งไม่แสวงหาประโยชน์อื่นใดที่ส่งผลให้เกิดการทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในปัจจุบันและอนาคตให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยมุ่งเน้นผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ